สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทย อย่าลืมใช้บริการหญิงผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ผ้าลูกไม้สวยๆแจ่มๆสีหวานๆพาสเทลอย่างนี้เป็นไปตัวอื่นไม่ได้ค่ะ นอกจากงานของพิงค์ค่ะคุณลูกค้าค่ะงานพิงค์ออกแบบมาใหม่คุณลูกค้าขาดูนี่ค่ะ สวยๆเป็นคอปาดนะคะ แต่พิเศษช่วงคอปาดนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้ยกดอกขึ้นมาเห็นชัดๆเลยคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เนื้อนุ่มเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ซับในให้ช่วงตัวเราทั้งตัวนะคะคุณลูกค้า แต่ว่าจะ see through ช่วงนี้ เวลาเราใส่จะเป็นอะไรที่แบบว่า balance เหมาะสมเขาเรียกว่ายังไงอะคะกลืนไปกับผิวเราเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าผิวคล้ำนะคะหญิงอยากจะบอกว่าใส่ออกมาแล้วสวยสง่าขับผิวเราให้ดูขาวกว่าเดิมทำไมล่ะคะ เพราะว่าหญิงอ่ะเป็นคนผิวคล้ำหรือว่าคนไทยเรียกผิวดำเนี่ยเนาะคุณลูกค้า หญิงยังใส่และมีความรู้สึกว่าสว่างขึ้นออร่าขึ้นสวยขึ้นค่ะคุณลูกค้า ยิ่งคุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ผิวสวยๆขาวๆหญิงอยากจะบอกว่าสวยมาก สวยในราคาเพียง 1,450 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะรวมส่งเคอรี่เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้า 1-2 วันเสื้อสวยๆตัวนี้จะไปอยู่ที่คุณลูกค้า หญิงอยากจะบอกว่าหญิงมีเพียง อกเดียวก็คืออก 40 ในรุ่นนี้นะคะที่หญิงเหลืออยู่ ยังไงคุณลูกค้ารีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิง หญิงเหลือไม่มากค่ะ โทรมาที่เบอร์ 093-198-8013 อีกเบอร์นะคะ 087-219-5678 หรือว่ารีบ add ID Line หญิงมาเลยนะคะ add มาที่เบอร์ที่หญิงบอก 2 เบอร์นี่ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะคุณลูกค้าขาสวัสดีค่ะ